สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Bruceter คนเติมพลังเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ Bruceter จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับหญิงสาววัย 60 ปี กับสิ่งที่จะทำเพื่อแก้เหงา และเพื่อความสุขในวัยเกษียณ สิ่งนั้นจะเป็นอะไรไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็มานั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราครับ คุณป้าปอมปอม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณป้าแนะนำตัวกับกล้องนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณป้าปอมปอมนะคะ เจ้าของเพจครัวมนุษย์ป้าคุณป้าปอมปอมค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube คุณป้าปอมปอมค่ะ ปัจจุบันก็เลข6แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของสาววัย 60 ปี กับเทคโนโลยีและโลกออนไลน์
ส่วนผสมก็จะมีกระท้อนค่ะ
ผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะให้คนวัย 60 มานั่งถ่ายคลิป
ป้าจะใช้เวลาตรงนี้นะคะกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย
เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันต่อเลยดีกว่าครับ
วันวิธีทำค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ
แล้วก่อนที่จะมาทำ YouTube ครับคุณป้าทำอะไรมาก่อนบ้าง
ค่ะ ก่อนที่จะทำ YouTube นะคะ ป้าก็เป็นนักร้องนะคะ เป็นนักร้องลูกทุ่งเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะคะ บันทึกเทปเลยแหละค่ะ 3 ชุดนะคะ
ใครจะรู้ครับว่าผู้หญิงที่นั่งอยู่หน้าผมคนนี้ เธอจะเคยเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงเมื่อ 30 ปีที่แล้ว วันนี้ครับต้องขออนุญาตนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าถึงเรื่องครัวมนุษย์ป้าเนี่ย อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ
ค่ะ เหรอคะ
อยากฟังอ่ะ ขอฟังนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้โห
เพลงนี้ต้องเต้น
ยินดีค่ะ เอาเป็นเพลงที่ว่าสามารถจะเข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะดีศักดิ์ลืมนาเนาะ
ครับ
ก่อนเราเคยยิ้มกัน แล้วเรายังมั่นเอาตาจ้องตา ดอดไปอยู่ในกรุงหวนมาบ้านทุ่งไม่ทักเลยนะ กลับจากกรุงนุ่งยีนแถมเดินเหมือนดิ้นดังทุบหัวปลา แว่นก็ใส่กรอบทองแต่ทำเป็นจ้องมองหลอดแว่นตา พอไหม
เอาอีกได้ไหม <laughs> บางทีชื่อเสียงที่เคยมี
จำไม่ได้หรือพี่
อาจจะเป็นตัวผลักดันให้เรากลับมาทำอะไรสักอย่าง
สาวที่บ้านนา นั่นควายนะพี่
ที่เราทำแล้วมีความสุข
ไอ้ที่มีสีขา
อาจจะคนละรูปแบบ
อย่าถอดรองเท้าเดินแบบเดี๋ยวหัวขี้แต่
แต่สุดท้าย เราก็ได้มันกลับคืนมา
จะตำตาปลา
โอ้โห ปรบมือครับทุกคนช่วยกันครับ
เพลง
ช่วยกันทำมาหากินด้วยครับ
ขอบคุณขอบคุณเป็นกำลังใจ จริงๆแล้วเสียงมันจะสั่นมาก
ผมว่า มันควรจะเกิดการ remaster สักครั้งนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดคุณผู้ชมอยากจะลองไปฟังเสียงจริงๆ ก็ดูใน
ค่ะ
YouTube ได้ใช่ไหมครับตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ
ได้ค่ะยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่
โดยพิมพ์ชื่อว่าทานตะวันแสงกล้านะครับ
แสงกล้า
ก็เข้าไปดูกันได้ฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจฝากเข้าไปดูติดตามกันนิดนึงเผื่อคุณป้าปอมปอมของเราจะไม่ใช่แค่ครัวมนุษย์ป้าอีกต่อไปน่านะ
<laughs> จะขนาดนั้นเลยเหรอ ฝากใจของคนเงาเงา ใส่กระเป๋าข้างซ้ายสะก่อน
จากอดีตของทานตะวันแสงกล้า นักร้องสาวเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา วันนี้เธอคือเจ้าของเพจครัวมนุษย์ป้าบายคุณป้าปอมปอม เพจที่มีคนติดตามกว่าแสนคนครับ หญิงสูงวัยอายุกว่า 60 ปีกับโลกออนไลน์จะเป็นอย่างไร ไปชมกันต่อดีกว่าครับ ทำ YouTube ตัวนี้มานานหรือยังครับผม
2 ปีกว่าๆค่ะ
2 ปีกว่าๆจุดเริ่มต้นครับของครัวมนุษย์ป้าคืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็มาจากที่เห็นหลานนะคะ หลานชายเขาทำคลิปเด็กลง YouTube แล้วก็มีผู้ติดตามเป็นล้านเลย แล้วอยู่ๆเขาก็ออกจากงานเป็นเพราะอะไรทำให้เราศึกษาดูอ๋อเขามีรายได้เยอะ ก็เลยปรึกษาหลานว่าป้าอยากทำบ้าง จะได้ไหม คือลูกก็ขัดนะคะ ปรึกษาลูก ลูกก็ขัดไม่ให้ทำแม่อยากทำเพราะอะไรแม่เหงา
ใครจะคิดครับว่าความเหงากับไอ้คำว่าอยากทำบ้าง จะเป็นเหตุให้คุณป้ากลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ป้าอยากทำคลิปลง YouTube ต้องเริ่มต้นอย่างไรใช่ไหมคะ แล้วในสิ่งที่จะทำอะไรลง ก็ป้าต้องดูแลคุณยายอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งจะต้องทำอาหารให้ท่านเนี่ย3 มื้อ เพราะว่าท่านเป็นสารพัดโรคนะคะเป็นหมดเลยค่ะเบาหวานไขมันความดันหัวใจสมองขาดเลือดคือรับมาหมด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยก็ต้องทำให้เองดีกว่า ก็เลยเป็นจุดเริ่มของการทำ อาหารลงคลิป
ฟังดูง่ายดีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการที่จะเป็นยูทูบเบอร์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ
สังเกตว่าช่วงแรกที่ป้าลงคลิปนะคะ ก็จะเห็นแต่มือแล้วก็เสียงเนิบๆช้าๆ ฟังนานไปก็หลับนั่นคือป้าละค่ะ วันนี้ป้ามีหนวดปลาหมึกย่างมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำกันเลยค่ะ เค็มอีกนิดนึง ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกคอมเมนต์เลยค่ะ พยายามตอบเองหมดเลย จนมี FC ท่านหนึ่งบอกว่าป้าไม่จำเป็นต้องตอบทุกคอมเมนต์ก็ได้
คือเอาแน่ๆแหละว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านบวกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันต้องมีด้านลบเข้ามาบ้าง
ค่ะได้
เรามีวิธีการตั้งรับอย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็ ใหม่ๆก็ทำใจไม่ค่อยได้นะ เสียงป้าสตอมากเลย <laughs> ก็เลย
อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอ
ลูกเขาบอกแม่เสียงสตอคืออะไรอะลูก <laughs> ใช่
อ๋อถามลูก
เพราะว่าเสียงเรา อ๋อ เสียงตอแหล <laughs> ว้าว
<laughs>
เครียด เครียด เครียดมาก ทำยังไงอ้าว
อ
มันเป็นืตัวแม่
ม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแม่ต้องปรับนะแม่จะต้องให้เร็วนิดนึงอย่างเงี้ยแต่ใจลึกๆแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
เสียใจ
เออ
บางครั้งมันเป็นผลดีนะคะคอมเมนต์ที่เขาว่าเราแรงๆพอเราตอบไป เขาได้รู้ว่าอ้อเป็นแบบนี้เขากลับขอโทษเราก็มีอย่างเงี้ยน่ารักมากค่ะ
อืมอืมอืม ก็น่ารักก็เปลี่ยน
ใช่เพราะว่าเขาไม่รู้จักตัวตนของเราไงคะพอตอนหลังเขารู้แล้วป้าเป็นแบบนี้ป้าก็เป็นของป้าไปเถอะ <chuckles> หนูจะติดตามป้านะ
ครับ อืมหนูขอโท ษอืม
ก็น่ารักไปอีกแบบนึง
อืมแล้วทีนี้ครับถ้าสมมติว่า กลุ่มสวกลุ่มคนสูงวัยเนี่ยมาเจอคอมเมนต์แบบเนี้ย
ค่ะ รับฟังค่ะนะคะถ้าเจอคอมเมนต์ที่แรงๆเนี่ย 1,000 คอมเมนต์มีมา1เนี่ยคุณจะไปเสียใจกับเขาไหมอะ
อืมใช่
ใช่ไหมคุณจะเอาจิตใจทั้งหมดหมดกำลังใจทิ้งงานที่ตัวเองทำกับคอมเมนต์1คอมเมนต์ที่เขายังไม่รู้จักตัวตนของเราอ่ะ
ครับ
มันคุ้มไหมถ้าท่านใดเจอกับปัญหาตรงจุดนี้นะคะป้าคิดว่าตอบเขาเถอะค่ะเขาจะได้รู้ตัวตนของเรา
อืม
อาจจะกลับมาเป็นมิตรกับเราก็ได้
และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบครับที่คุณจะต้องเตรียมรับมือเพราะบางทีโลกออนไลน์มันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คิดครับ
1ปีแรกนะคะเป็นปีแรกที่มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะ นะคะแต่ไม่มีรายได้เข้ามาแต่ก็มีความสุขกับการตอบมากๆนะคะพอมีรายได้เข้ามาปุ๊บ อุ๊ยดีใจตื่นเต้นมากทีนี้พอมีรายได้เข้ามาปุ๊บความรับผิดชอบของเรา
เริ่มมากขึ้น
จากการเริ่มมากขึ้นการทำเทปการทำคลิปออกมาเราจะส่งไม่ได้แล้วต้องตั้งใจป้าก็เริ่มตั้งใจแล้วเช็คเสียงเช็คไฟ <chuckles> เช็คเสียงตัวเองอาหารถ่ายออกมาสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจะใส่ใจตรงนี้เพราะว่าให้เกียรติกับคนดูนะคิดเป็นอย่างนี้ค่ะป้ามีความรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเรา
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาด้วยคิดอย่างนี้ค่ะ
อื มนอกจากเรื่องความใส่ใจก็คงเป็นเพราะ character ช้าๆเนิบๆแบบนี้แหละครับ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเพจครัวมนุษย์ป้า by คุณป้าปอมปอมถึงมีคนติดตามเป็นแสนๆคนตอนนี้ก็คงถึงเวลาที่เราจะไปบุกครัวมนุษย์ป้า by คุณป้าปอมปอมกันแล้วล่ะครับ ก่อนไปรบกวนคุณป้าฝากช่องทางติดตามอีกครั้งหนึ่งครับช้าๆชัดๆตามสไตล์คุณป้าปอมปอม
<laughs>
กล้องนี้เลยครับ
ค่ะก็ติดตาม ช่องของป้าได้นะคะครัวมนุษย์ป้าคุณป้าปอมปอมค่ะ
ถ้าเข้าไปดูในเพจจะเจออะไรบ้าง
ก็จะเจอวิธีการทำอาหารของป้านะคะแบบบ้านๆนะคะต้องย้ำแบบบ้านๆค่ะไม่ใช่เชฟนะคะ
อ่าครับ
ก็จะมี บอกถึงรายละเอียดต่างๆของเมนูนั้นๆนะคะพร้อมทั้งวิธีทำอย่างละเอียดไว้ให้ใต้คลิปด้วยค่ะ
โอ้โหมีทั้งวิธีทำอย่างละเอียดมีภาพให้เห็นมีวิดีโอให้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่กดติดตามไม่ได้แล้วนะจ๊ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปบุกครัวคุณป้าปอมปอมกันดีกว่าไป
<chuckles> เชิญค่ะ สวัสดีค่ะพบกับคุณป้าปอม อมและน้องจากรายการ Bruceter ค่ะ Bruceter ป้าอ่านถูกไหมคะ
ใช่ครับ Bruceter คนเติมพลังเรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ สามารถติดตามรายการผมได้ทางช่องทางนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะสำหรับเมนูที่ป้าจะมาทำในวันนี้นะคะ ก็คือ ข้าวผัดโบราณค่ะ ไม่ทราบว่าน้องๆจะเอา Bruceter จะทานกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองก็คือเวลาเราถ่ายเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะกด pause ไว้อ๋อ
ค่ะ หยุดไว้เลยใช่
หยุดไว้
แล้วก็
หยุดไว้เพื่อให้เวลาตัดง่ายด้วยเนาะ
ไม่ต้องตัดเลยเดี๋ยวก็ถ่ายต่อเลยไม่ต้องตัดเลยค่ะวิธีนี้ไม่ต้องตัดเลยคลิปของป้าลงได้เลยค่ะ
ไม่ต้องตัดเลย เหรอ แล้วก็ลงได้เลย เฮ้ย
ใช่ป้าทำแบบนี้
เหรออ๋อ ง่ายมาก
ค่ะ
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น รุ่นสวอย่างคุณป้าก็คงต้องพยายามกันมากหน่อย หรือไม่ก็คงต้องทำให้ง่ายที่สุด เท่าที่จะง่ายได้ บางทีอาจจะดูงกงกเงินเงินแต่ผมว่าวิธีนี้ดีทีเดียวล่ะครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะ คุณป้าปอมปอมเปิดรายการมาแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแนะนำวัตถุดิบนะ
ค่ะ
เราย้ำว่าเป็นการทำอาหารแบบบ้านๆนะไหนเราทำไงต่อครับ
บ้านๆค่ะป้าก็จะกดถ่ายเลยนะคะค่ะวัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้นะคะก็จะมีข้าวนะคะข้าวของเราก็จะหุงให้สวยหน่อยนะคะแล้วเราก็จะแช่เย็นไว้ค่ะหรือไม่ร้อนๆก็ใช้ได้เช่นกันค่ะแล้วก็มีหมูค่ะสำหรับหมูนะคะเราจะหั่นจะหมักหรือไม่หมักตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะคะไข่ไก่ค่ะมะเขือเทศหอมใหญ่ผักคะน้าค่ะแล้วก็ผักสำหรับโรยนะคะก็จะมีต้นหอมผักชีค่ะน้ำมันสำหรับผัดปรุงรสง่ายๆกันด้วย
มาดูกันดีกว่า
ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลนะคะและที่ขาดไม่ได้เป็นโบราณก็คือซีอิ๊วดำนี่แหละค่ะแล้วก็มีกระเทียมค่ะพริกไทยสำหรับโรยค่ะ
คืองงมากและชงนงงงวยมาก
ค่ะ ค่ะ
เอาเมนูมาจากไหน คิดเมนูได้ยังไง เพราะว่า
อืม
ป้าปอมปอมไม่ได้ลงแบบคลิปแบบปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ป้าปอมปอมลงมากกว่า 365 คลิปต่อ1ปี
ใช่ค่ะเพราะว่าเราทานอาหารวันละ3มื้อ
ครับ โอ้
เมนูนี้มาจากไหนก็คือมาจากที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆต้มผัดแกงทอดง่ายๆที่เราทำอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเราทานอะไรก็ทำลงไปแบบนั้นนะคะปีแรกเนี่ยป้าลงอาทิตย์ละ9คลิป
อืม คือ
ตอนนี้ก็ยังไม่ตันนะคะ
ยังไม่ตันหรอคือมันมีวิธีไหมครับ
ค่ะ
มันมีทริคไหมในการที่จะแบบว่า
วิธียังไง
คิดว่าเราจะเอาอะไรมาถ่าย
อย่างสมมุติข้าวผัดใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงข้าวผัดมีข้าวผัดอะไรบ้างล่ะคะคุณลองคิดดูดัดแปลงได้เยอะมากนะคะ
ครับ ก็พูดง่ายๆเหมือนมันจะมีตัวหลักตั้งไว้ก่อนแล้วที่เหลือคุณก็เอาไปประยุกต์เอา
กัน ใช่ ใช่ค่ะประยุกต์เอา
อันนี้นะครับเป็นอะไรที่สามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงได้เลย รุ่นสวกับเทคโนโลยีก็อาจจะไปด้วยกันได้ ลองเปิดใจสักนิดละกันนะครับ
ป้าว่าพอเราศึกษาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะฟรีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ได้ค่ะลงไปแต่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับรุ่นเรานะคะก็ศึกษาดูนิดนึงค่ะ
อืม ครับ อืม
ข้าวผัดโบราณของป้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะป้าจะเสิร์ฟพร้อมกับนี่เลยค่ะ ฟักตุ๋นเห็ดหอมแล้วก็อกไก่นะคะถ้าชอบเมนูนี้ก็ลองเข้าไปดูในครัวมนุษย์ป้าบายคุณป้าปอมปอมนะคะ แล้วก็
ปลาพริก
น้ำปลาพริกนะคะผักเคียงก็ตามชอบเลยนะคะเดี๋ยวป้าขอตัวไปทานก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับผมว่าหลังจากที่คุณเห็นตั้งแต่ process แรกจน process สุดท้ายไม่มีอะไรยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะง่ายเป็นตัวของเราเองทำง่ายๆเหมือนเราทำทานเองง่ายๆค่ะ
ไม่ยากเลย ใช่ ทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายไว้เนาะสุดท้ายก็ออกมาเป็น
ค่ะ
ครัวมนุษย์ป้าบายคุณป้าปอมปอมปรบมือ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าในวัยเรานะเหงาจริงๆค่ะป้าเชื่อนะคะ จะทำอะไรดีทำในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้ก่อนนะคะชอบเลี้ยงหมาวันๆก็อยู่กับน้องหมาใช่ไหมหาความรู้เกี่ยวกับหมาคุณก็ทำคลิปนี้ลงไปได้ค่อยๆสะสมไปทีละคลิป2คลิปนะคะระยะเวลานานขึ้นมันอาจจะมีสิ่งดีๆตอบกลับมาได้นะตรงนี้แต่ที่สำคัญป้าขอเน้นเลยนะคะต้องทำในสิ่งที่เรารักเราชอบจะไม่ทำให้เราเบื่อทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะและจะมีความสุขค่ะเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนรุ่นเรานะคะแต่ถ้าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้รับฟัง
อืม อืม
ป้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆแบบป้านะตรงนี้ป้าคิดว่ามันเป็นวัยเกษียณที่มีความสุขมากๆเพิ่มมาอีกนะคะเอาความรู้ความสามารถหรือสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนี่ยค่ะ
อ่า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 
ถ่ายทอดลงไปนะคะในสื่อออนไลน์ต่างๆสร้างตัวตนของเราค่ะ ผลตอบรับกลับมามันดีจริงๆค่ะนอกจากป้าจะมีรายได้แล้วนะคะสปอนเซอร์ต่างๆก็เข้ามาด้วยล่ะค่ะ
ขอให้สปอนเซอร์ถ่ายโอนมาทางนี้บ้างนะครับ <laughs> ก่อนที่จะจบรายการลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนคุณป้าปอมปอมฝากช่องทางติดตามแล้วก็ติดต่อคุณป้าอีกครั้งหนึ่งครับกล้องนี้เลย
<laughs> ค่ะ ก็ ป้าอยากจะฝากช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ของป้าด้วยนะคะ ครัวมนุษย์ป้าบายคุณป้าปอมปอมค่ะทำอาหารหลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งยินดีรับฟังคำแนะนำคำติชมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงค่ะ เพราะว่าป้าเองก็ไม่ใช่เชฟมืออาชีพนะคะ เป็นเพียงแม่บ้านบ้านๆเท่านั้นเองค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยล่ะค่
โอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Bruceter คนเติมพลัง เรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดไลค์ป่ะ กดไลค์
<laughs> กันไลค์ใช่ไหม
กดไลค์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ Bruceter แล้วก็ครัวมนุษย์ป้า by คุณป้าปอมปอมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เทปต่อไปเราจะไปกันที่ไหน ฝากติดตามมันด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่กินนี่ไม่ต้องปอก กินแบบไม่ต้องปอกเปลือกอ่ะ
ลากเก้าอี้มา มายืนก็ได้เอากระดูก กินเลยลูกกินให้หมดเลย เมื่อกี้เย็นๆมันจะอร่อยมากเนาะ กินไม่ลงใช่ไหมรู้เลยอ่ะ
แต่
ไม่รู้ ขำไม่มุก